ภูมิปัญญาท้องถิ่นคือรากฐานของชุมชน ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ของชาวบ้านภายในท้องถิ่น ที่เกิดจากประสบการณ์และความเชื่อ กลายมาเป็นความรู้ที่สั่งสมมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ภูมิปัญญาจึงเป็นความรู้ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้าน ซึ่งมีความสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากิน หรือการอยู่ร่วมกันในท้องถิ่น ซึ่งเป็นวิถีแห่งชีวิตชุมชน อำเภอโขงเจียมตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดอุบลราชธานี มีเขตแดนทางตะวันออกติดกับแม่น้ำโขงที่เต็มไปด้วยทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำนานาพันธุ์ ทำให้เกิดมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายปลาเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริม ด้วยจำนวนของปลาในแม่น้ำโขงที่มีจำนวนมากหลากหลายสายพันธุ์ หลายขนาดสามารถที่จะนำมาพัฒนาแปรรูปในลักษณะต่างๆ ซึ่งเป็นการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่งไปในตัว โดยสามารถเก็บไว้รับประทานได้นานนับเดือน ทั้งนำมาเป็นของฝากแก่ลูกหลาน ญาติพี่น้องได้เป็นอย่างดี จึงทำให้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านด่านใหม่ ซึ่งอยู่ในอำเภอโขงเจียม ได้นำปลามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารจากปลา โดยได้รับการส่งเสริมสนับสนุน จากสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอโขงเจียม ได้มีการผลิตและจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยว ทำให้สมาชิกของกลุ่มมีอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวและชุมชน โดยมีนางวายุรีบุญไทย เป็นประธานกลุ่ม ซึ่งได้มีการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน แปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจากปลา บ้านด่านใหม่ เป็นเครื่องการันตีถึงคุณภาพมาตรฐานการยอมรับของผู้บริโภค โดยมีกระบวนการขั้นตอนการผลิตผลิตภัณฑ์แจ่วบอง ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านด่านใหม่ ดังนี้ อุปกรณ์และวัตถุดิบ ปลาร้า ปลาแห้ง พริกป่น ข่าเหลือง หอมแดง กระเทียม มะขามเปียก กะปิ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว เกลือป่น เครื่องบด กระทะ เตาถ่าน บรรจุภัณฑ์ วิธีการผลิต หลังจากได้เตรียมวัตถุดิบครบเรียบร้อยแล้ว นำหอมแดงและกระเทียมมาปอกเปลือกภายนอกออก พร้อมกับนำไปล้างให้สะอาด สับข่าให้ละเอียด แล้วนำทั้งหมดมาคั่วให้สุก หลังจากนั้นนำปลาแห้งและพริกป่น มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน นำวัตถุดิบที่กล่าวมาทั้งหมด เข้าเครื่องบด เพื่อบดผสมรวมกันให้ละเอียด โดยบดประมาณ2รอบ เป็นอันเสร็จในขั้นตอนแรก ในขั้นตอนต่อไป นำปลาร้ามาสับให้ละเอียด แล้วต้มให้สุก ผสมกับมะขามเปียก และเครื่องปรุงรส กะปิ น้ำตาล เกลือ ซีอิ๊วขาว โดยใช้ความร้อนของไฟปานกลาง เสร็จแล้วนำส่วนผสมที่บดรวมกันในขั้นตอนแรก มาผสมรวมกันกับปลาร้าที่กำลังต้มอยู่ ทำการคั่วให้สุกด้วยไฟอ่อนๆ จนเกือบแห้ง โดยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง และทิ้งส่วนผสมทุกอย่างให้เย็นลง แล้วทำการบรรจุใส่ภาชนะ ปิดผนึกให้เรียบร้อย พร้อมจำหน่ายต่อไป
ความเป็นมาของกลุ่มแม่บ้านนะฮะวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาบ้านด่านใหม่ คือเนื่องจากว่าเมืองโขงเจียมนะคะเป็นเมืองท่องเที่ยว โขงเจียมไม่มี ของฝากนะคะที่แขกมาเยี่ยมมาเที่ยวโขงเจียมดิฉันกับเพื่อนก็มารวมมาคุยกันพูดคุยกันว่าเราลองหาของฝากสักชิ้นดีไหมฝากแขก ที่มาเยี่ยมโขงเจียมมาเที่ยวโขงเจียมเรา ก็พูดคุยกันนะคะทีนี้โขงเจียมเรา มันมีปลานะคะปลาแม่น้ำโขงนะคะ ขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะคะฤดูในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหานะคะน้ำหลากเนี่ยปลาอีตูจะขึ้นมาเยอะนะคะเราลองเอาปลาอีตูเนี่ยนะขึ้นมาจำนวนมากๆเนี่ยมาทำปลาร้านะคะ ทำปลาร้าแล้วก็ทำเป็นแจ่วบองดีไหมก็เราก็พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ จนผลสุดท้ายเราก็ได้สูตรสำเร็จของเราเป็นที่ ถูกปากของ แขกที่มาเที่ยวมาชมที่เอาไปทานดูแล้วรู้สึกว่าอร่อยนะคะ ที่อร่อยดิฉันคิดว่าคงจะเป็นเพราะปลาร้าเรานะคะ ปลาร้าปลาอีตูเรามันเป็นปลาแม่น้ำโขง รสชาติมันจะอร่อยนะคะรสชาติหวานนะคะปลาอีตูเนี่ยค่ะไอตลาดเรานะคะก็ ดิฉันก็ไม่ได้ไปที่ไหนนะคะก็ส่วนมากก็อยู่ในโขงเจียมเพราะว่าเราได้เปรียบเพื่อนตรงที่ว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ ที่เราไปวางขายแรกๆก็จะเป็นตามรีสอร์ทนะคะ ตามที่พักที่โรงแรมต่างๆนะคะอย่างอารยารีสอร์ทมงคลรีสอร์ท มารีนารีสอร์ทริมโขงนี้เราไปหมดนะคะ และก็อีกที่หนึ่งก็คือตรง ศูนย์อบรมนะคะ ศูนย์อบรมของสาธารณสุขนะคะ อาจจะมีคุณหมอมาประชุมอย่างปีที่แล้วนี่30 กว่ารุ่นรุ่นละ200นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็เป็นที่ยอมรับของคุณหมอนะคะเพราะว่าเราผ่านอย.แล้วนะคะ เราได้อย.แล้วนะคะธกส.มาเห็นเจ้าหน้าที่ธกส.มาเห็นเรา ก็แนะนำให้เราไปกู้เงินธกส.นะคะเราก็ไปกู้ เงินมาประมาณ 300,000 บาทนะคะเขาให้ส่ง5 ปีนะคะ ปีละ 60,000 รวมทั้งดอกเบี้ยด้วยนะคะ อันนี้เราก็กู้เงินมา 300,000 ก็มา ใช้หนี้นะคะใช้หนี้แล้วก็ปรับปรุงโรงเรือนแล้วก็ใช้เป็นทุนหมุนเวียนนะคะ เราก็ผ่อนชำระเดือนละ 5,000 กว่าบาทก็ขอขอบคุณทางอุตสาหกรรมภาค 7 นะคะอันนี้ท่านก็จะดูแลเราตลอดนะคะอย่างไอ้พวกนี้ก็ เจ้าหน้าที่บรรจพาทำนะคะ อบรมสัมมนาก็ไปบ่อยไปดูงานก็ไปบ่อยนะอุตสาหกรรมภาคนะคะ ก็ดูแลเราตลอดนะคะ
นอกจากแจ่วบองแล้ว กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านด่านใหม่ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ อาทิเช่น ปลาร้า ปลาส้ม ที่ได้ผ่านการรับรองเครื่องหมายอย.จากสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี มีไว้จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวและผู้สนใจทั่วไป วันนี้ผลิตภัณฑ์แจ่วบอง ได้สร้างงานสร้างรายได้และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับชุมชน นับว่าผลิตภัณฑ์แจ่วบอง ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านด่านใหม่ อำเภอโขงเจียมแห่งนี้ ได้ใช้ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สั่งสมมาตั้งแต่บรรพบุรุษนานหลายปี รวมทั้งได้มีการพัฒนาสินค้า ผลิตภัณฑ์ให้มีรูปแบบที่หลากหลาย และบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดปลอดภัยต่อสุขภาพอนามัยของผู้บริโภค โดยได้สร้างเศรษฐกิจชุมชนก้าวไปอย่างมั่นคง และมีความกินดีอยู่ดีของชุมชนชาวบ้านด่านใหม่ตลอดไป